กินก่อนนะ สาวเดือนก็ได้ เดี๋ยวแป๊บนึงสาวเดือนมาเคลียร์ถ้วยใบเดียวกัน ถ้วยหนึ่ง ถ้วยใบเดียว จานใบเดียวเนาะ สวัสดียามเช้านะคะทุกท่านค่ะ ยามเช้าบรรยากาศดีเหมือนเดิมนะคะทุกคน เกาะสมุย เกาะสมุยบรรยากาศดีเหมือนเดิม กวาดก่อนพี่น้องแป๊บนึงเด้อ จวด กวาดแป๊บนึงนะคะ ตำน้ำพริกปลาทูนะลูก ตำน้ำพริกปลาทู เดี๋ยวแป๊บนึงแม่กวาดก่อน ทำความสะอาดห้องก่อน เมื่อวานนี้เฮาถูแล้วก็สิบ่ถูนะคะ มื้อนี้แม่บ้านบ่ถูค่ะ มื้อนี้ก็ได้ เพราะเมื่อวานเฮาถูแล้วนะคะ เฮาสิบ่ามือถูนะคะทุกคน อ่ะ กวาดเรียบร้อยแล้วทุกคนค่ะ ก็สิค้างหม้อลวกผักนะคะ เอาเสียงลงไม่รู้ เอาเสียงลงหน่อย สิลวกผักนะคะทุกคนค่ะ ค้างหม้อกระทะแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ตำน้ำพริกปลาทูนะคะ ตำน้ำพริกปลานิลดีกว่าลูก ตำน้ำพริกปลานิลหรือจั่งใดพี่น้อง เพราะว่ามีปลานิลอยู่ ปลานิลเมื่อคืนนี้ยังเหลือนะคะทุกคน ยังเหลืออยู่ น้ำพริกปลานิล มาพี่น้อง นี่ผักเฮานะ นี่น้ำจิ้มปลานิลเมื่อคืนนี่ซื้อมายังบ่เบิดนะคะ เอาไว้ก่อนพี่น้อง เอาออกมาเวฟ อันนี้หมากดอกแคเนาะ ดอกแคพี่น้อง ดอกแคแล้วก็ผักอันถั่วพู สาวเดือนไปเบิ่งผักแนวสิลวกก่อน ลวกก็สิมีแค่หมากกระเจี๊ยบนะคะทุกคน อันนี้ก็ผักกาด หมากกระเจี๊ยบสาวเดือนซื้อมาเมื่อวานสองมัดนะ นอกนั้นก็สิบ่ได้ลวกนะคะ เดือดแล้ว น้ำเดือดแล้วพี่น้อง สาวเดือนล้างหมากกระเจี๊ยบก่อนพี่น้อง ใส่หม้อนะคะทุกคนนะ ลวกหมากกระเจี๊ยบสู่ลูกสาวกินก่อน เอาเรียบร้อยนะคะ อ่อนๆ พี่น้องเอ้ย ลูกกระเจี๊ยบอ่อนๆ นะคะ บัดนี้ก็มาล้างผักก่อนเด้อพี่น้อง นี่สาวเดือนสิกินปลาทู ปลาทู สาวเดือนว่าน่าจะป่นปลานิลนะคะทุกคนนะ ตำน้ำพริกปลานิลเอา เดี๋ยวสาวเดือนเข้าไปเวฟก่อน เอาปลานิลเข้าไปเวฟตู้ กินครึ่งเดียวเมื่อคืน กินครึ่งเดียว เหลืออีกครึ่งนึงพี่น้อง เอาไปเวฟก่อน เดี๋ยวขออนุญาตเอาอัน โอ้ หนังปลากะเอาออกบ่ได้ ต้องไปเวฟเลยเนาะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเราไปแช่ตู้เย็นมา มันจะเอาออกยาก 5 นาที เวฟ 5 นาทีเลย <coughs> มาล้างผักทีนี้ อ๋อ ดอกแคลืม ลืมดอกแคพี่น้องเอ้ย แป๊บนะ ขอลวกดอกแคก่อนนะคะ ถิ่มอันหมากกระเจี๊ยบลงหม้อแล้วก็ลืมดอกแคพี่น้องป้องปาย ดอกแคอ่อนๆ แคอ่อนๆ ล้างสองน้ำนะคะทุกคน สักหน่อย เรียบร้อย สาวเดือนขออนุญาตเอาผักลงหม้อเด้อพี่น้องเอ้ย ลืมพี่น้องเอ้ย ลวกเบิดโลด เรียบร้อย เรียบร้อยพี่น้อง ดอกแคกับหมากกระเจี๊ยบเฮานะคะ นี่นะคะ แป๊บเดียวก็สุกแล้วล่ะทุกคน รอแป๊บนึงนะคะ สาวเดือนไปเอาทิชชู่ก่อนพี่น้อง ปิดไฟให้แม่ได้ลูก ปิดไฟให้หน่อย ปิดไฟให้หน่อยจ้า ปิดไฟให้หน่อยค่ะ รอเวฟอันปลานิลนะคะทุกคน สุกแป๊บนึง เราจะเอามาตำน้ำพริกนะคะ บ่ใส่พริกคือเก่าพี่น้อง บ่ใส่พริกคือเก่าเด้อพี่น้อง ล้างผักกาดก่อน ตำน้ำพริกปลาทู ลวกหมากกระเจี๊ยบดอกแคนะคะ สุดยอด แซ่บเหมือนเดิม กินกับข้าวเหนียวยามมื้อเช้านะคะ อันนี้ผักกาดกรอบ ผักกาดกรอบ เรียบร้อย ตั้งรอก่อน วันนี้ก็สิมาถั่วพูล้าง โอ้ ผักหลายอย่างนะทุกคน ถั่วพูเอาจักหน้อยพี่น้อง ถั่วพูจักหน้อย มาเบิ่งหมากกระเจี๊ยบ หมากกระเจี๊ยบสุกแล้วบ่พี่น้อง ลวกเบิดเลยนะ 20 บาท 2 กำนะคะ ลวกเบิดเลยพี่น้องเอ้ย น่าจะสุกแล้วทุกคน เพราะว่ามันเขียวคักแล้ว เขียวแฮงแล้ว นี่นะคะ โอเคแล้วนะคะ ปิดแก๊สนะคะทุกคน เรียบร้อย ถ้าสุกกว่านั้นก็บ่ไหวพี่น้อง เละนะ เอาบัดนี้ เอาพูไว้ หอมแขกไว้ถ้ากิน กับป่นปลาทูนะคะ เป็นหวัดเหมาะกันดีกับหอมแขก เก็บอันปลาทูกับผักไว้ในตู้ก่อนเด้อพี่น้อง รอปลา เอาออกไปเบิดนะคะทุกคน ผักเฮาลวกสดๆนะคะ ลวกดอกแคกับกระเจี๊ยบก็โอเคแล้ว สุดยอดแล้วพี่น้อง กินกับน้ำพริกปลาทูเข้ากันปานนี้ นะคะ เดี๋ยวค่อยปาดหัวหอมนะทุกคน เอามาตำน้ำพริกปลานิลกัน น้ำพริกปลานิลแต่ไม่ใส่พริกนะคะ ไม่ใส่พริกเด้อพี่น้อง ฮ้อนพี่น้อง ฮ้อน ร้อนมาก อ่ะ เรียบร้อย เอาเนื้อก่อน เอาเนื้อใส่ครก เนื้อ <coughs> ปลาเผาก็อ้วนดีดีพี่น้องเอ้ย เนื้อหลายแฮง สดๆเลยเมื่อวาน อิ่ม สาวเดือนก็กินได้บ่หลายเมื่อวาน ลูกสาวกินอิ่ม เธอก็อิ่มคือกันตั๊ว กินจะเป็นกินหยังเนี่ยเมื่อวานก็ได้พี่น้อง ซื้อปลาเผามา เทิงอันมันก็ค่ำแล้วเนาะ ทุ่มกว่าเกือบ 2 ทุ่มแล้ว แบบบ่มีไผอยากปานใดแล้ว เพราะว่ากินขนมนมเนยก่อนนั่นเนาะคนค่ะ ก็เลยเอามาตำน้ำพริกซะ ตำน้ำพริก ตำน้ำพริกก็แซ่บ ปลานิลเนื้อหลายๆเลยนะคะ อ่ะพี่น้องพอละนะคะ ตำส่ำนี้ก็ โอ้ สุดยอดแล้ว หลายแล้วพี่น้องนะ เอาพอเป็นแจ่ว ตำใส่กับปลาร้านะคะทุกคน ปลาร้า แล้วก็น้ำอุ่น น้ำอุ่นนะคะทุกคน น้ำอุ่น สาวเดือนมีแล้วต้ม เอาเสียงลงเลยเด้อลูก อ่ะ เรียบร้อยนะคะ เอาน้ำอุ่นใส่เลย อุ่นใส่เลยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยซอยหอมแขกใส่ทีหลัง ซอยหอมแขกใส่ทีหลังนะคะ ใส่ปลาแดกอย่างเดียว นัวคือเก่า แซ่บเหมือนเดิม โอ้ หอมปลาแดกปลาร้าเฮาเด้ เรียบร้อย เรียบร้อยพี่น้องนะ ตำน้ำพริก ตำปลานิล ปลานิล ป่นปลานิล นี่ก็สิมาซอยหอมแขกใส่นะคะ เอาเสียงลงหน่อยจ้า ลูกเอ๋ย ซอยหอมแขกลงไป ใส่พี่น้องเอ้ย นัวปลาแดกก็แซ่บคือเก่าพี่น้อง แซ่บเหมือนเดิม แต่สาวเดือนกินเผ็ดบ่ได้เด้พี่น้อง <laughs> แซ่บเหมือนเดิม เรียบร้อยนะคะ เชฟกับข้าวยามมื้อเช้า คนค่ะ อ่ะ เรียบร้อยหอยสัง <laughs> ชิมอีกจักหน่อยก่อน โอเคแล้วพี่น้อง แค่นี้ก็เสร็จแล้วกับข้าวสาวเดือนนะคะทุกคน ตำน้ำพริกปลาทูนะคะ เรียบร้อยนะคะ เอา บัดนี้สาวเดือนลาพี่ลาน้องไปก่อน พบพ้อกับสาวเดือนในคลิปต่อไปนะคะ ทุกคนค่ะ สวัสดีจ้า